สวัสดีครับสวัสดี FC สมยงคาร์เซ็นเตอร์ทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมเซลตุ้ยมาอัปเดตรถเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับผมเป็น Toyota Revo ตัว Prerunner ตัวยกสูงนะครับลูกค้าเป็นตัว 4 ประตูคันนี้นะครับผมเป็นเกียร์ธรรมดาเครื่อง 2.4 นะครับแล้วก็ที่สำคัญคันนี้เป็นตัวรองท็อปเลยนะครับลูกค้า เราเปิดราคาพิเศษให้เลยนะครับคันนี้ขายเพียงแค่ 479,000 บาทนะครับลูกค้าผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาทเกือบ 8,000 บาทนะครับลูกค้าแล้วก็ที่สำคัญคันนี้ฟรีดาวน์นะครับสภาพเดิมๆนะครับบอกไว้เลยว่าสวยกิ๊บแน่นอนมาเดี๋ยวผมพาไปดูรายละเอียดสำหรับตัวรถนะครับผมคันนี้นะครับผมเป็นตัว E Plus นะครับลูกค้า คันนี้เป็นตัว E Plus นะครับปี 2017 นะครับลูกค้าคันนี้ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้เลยนะครับลูกค้าไฟ daytiming นะครับตัวนี้ก็ติดตลอดนะครับลูกค้าแล้วก็ไฟตัดหมอกมีให้ครบนะครับหน้าเดิมนะคันนี้บอกไว้เลยว่าการันตีให้เลยนะครับว่าไม่เคยชนมาแน่นอน 100% นะครับลูกค้ามาเดี๋ยวเรามาดูรอบตัวรถนะครับคันนี้นะครับผมก็ติดตั้งซุ้มล้อให้แล้วเรียบร้อยนะครับนี่มีซุ้มล้อให้ด้วยนะครับเผื่อลูกค้าเอาไปใส่ล้อแม็ก เผื่อกลัวล้อยื่นล้ออะไรนะครับตัวนี้ก็มีล้อแม็กเอ้ยตัวนี้ก็มีคิ้วให้แล้วเรียบร้อยนะครับก็เพิ่มความสวยงามให้อีกระดับหนึ่งเลยนะครับลูกค้าแล้วก็คันนี้นะครับผมมีคิ้วกันสาดให้นะครับนี่ ครอบมือเปิดโครเมียมนี่สวยๆเลยครับเป็นสีโครเมียมตัดกับสีดำนะครับตัวนี้ก็สวยมากๆเลยนะครับลูกค้าแล้วก็คันนี้นะครับผมบันไดข้างมีให้ติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ รถคันนี้นะครับนี่ยางก็เพิ่งเปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับลูกค้านี่เป็นยาง Bridgestone นะครับลูกค้าก็เดิมๆนะครับตัวนี้ก็ยางปี 22 เลยนะครับลูกค้าก็สภาพนะครับสามารถใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะครับลูกค้ามาเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันนะครับคันนี้ด้านท้ายของเรานะครับก็สภาพเดิมโรงงานทุกจุดนะครับผมบอกเลยว่าเดิมโรงงานทุกจุดนะครับนี่แล้วก็ที่สำคัญนะครับรุ่นนี้นะครับผมมีกล้องหลังให้ด้วยนะครับนี่ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับลูกค้านี่ดูเลยครับใกล้ๆเลยนะครับนี่มีกล้องหลังติดตั้งมาจากโรงงานนะครับแผ่นเพจอะไรพวกนี้ยังอยู่ครบทุกอย่างนะครับผมลูกค้า โลโก้อะไรอยู่ครบทุกอย่างนะครับแล้วก็คันนี้นะครับผมแม็กไลเนอร์นี่ดูสภาพด้านท้ายกันนะครับลูกค้า แม็กไลเนอร์ยังแบบเดิมๆโรงงานตายี่ห้อโตโยต้านะครับผมลูกค้าคันนี้ก็บอกไว้เลยนะครับว่าไม่มีชนมาแน่นอน 100% นะครับโครงสร้างบอกไว้เลยว่าคันนี้ 100% แน่นอนนะครับลูกค้าสภาพสวยมากๆเลยนะครับลูกค้าไปเดี๋ยวผมพาไปดูภายในกันต่อนะครับผมไปกันครับผมมาต่อที่ภายในกันนะครับคันนี้นะครับผมก็สภาพนะครับก็เดิมๆเดิมทุกอย่างเลยครับนี่พวงมาลัย multifunction แอร์แบ็กให้คู่หน้านะครับลูกค้าแล้วก็เครื่องเสียงเป็นระบบ touch screen นะครับลูกค้าคันนี้ก็มีกล้องถอยให้เรียบร้อยนะครับนี่กล้องถอยนะครับลูกค้านี่ ใช้งานได้ปกตินะครับลูกค้านี่ สวยๆเลยนะครับนี่เดิมเดิมเดิมทุกอย่างนะครับสามารถเล่นบลูทูธแผ่น CD MP3 พวกนี้ได้หมดนะครับลูกค้าวิทยุ AM FM สาย AUX นะครับผมตัวนี้ก็สามารถเชื่อมต่อได้ทุกอย่างนะครับลูกค้าแล้วก็คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับลูกค้าคันนี้เกียร์ธรรมดา 6 สปีดแล้วก็ สมุด book service ยังอยู่ครบนะครับ ลูกค้าคันนี้ นี่รถเดิมรถบ้านแน่นอน 100%นะครับคันนี้สภาพนะครับก็ สวยครับคันนี้สภาพสวยมากๆนะครับเบาะพวกนี้นะครับก็ไม่ขาดไม่ลุ่ยนะครับ ลูกค้าไม่เคยซ่อมนะครับ ตัวนี้ก็ทำความสะอาดให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าพร้อมใช้งานนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับผมบอกเลยว่ากุญแจยังอยู่ครบนะครับ ลูกค้านี่กุญแจยังอยู่ครบนะครับ แล้วก็แผ่นเพจเล็กๆนะครับผมนี่ ตัวนี้ก็ผมบอกเลยว่าสำคัญนะครับ ลูกค้านี่ เวลากุญแจหายอะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปที่ศูนย์เอาตัวเล็กๆเนี่ยครับผมยื่นให้เขาเลยนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะเอากุญแจมาให้เราเลยนะครับ เพราะว่าตัวเล็กๆนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าสำคัญมากๆเลยนะครับ ลูกค้ามาเดี๋ยวผมพาไปดูที่ห้องเครื่องกันต่อเลยดีกว่านะครับ ว่าสวยแค่ไหนนะครับไปนะครับผมมาต่อที่ห้องเครื่องกันเลยดีกว่านะครับ ผมคันนี้นะครับ ผมเป็นเครื่องดีเซล เครื่องอยู่ที่ 2.4 นะครับลูกค้าเป็นเครื่องที่ประหยัดน้ำมันแล้วก็ที่สำคัญนะครับ เป็นรุ่นที่ทนมากๆเลยนะครับคันนี้ เป็นรุ่นที่ดูแลรักษาง่ายนะครับเอาหลอกอะไรไม่จุกจิกนะครับหาง่ายซ่อมบำรุงรักษาง่ายนะครับ ลูกค้าบอกไว้เลยว่าโตโยต้าขึ้นชื่อลือนามอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องการทนทานของเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็เรื่องอะหลอกอะไหล่นะครับ เป็นราคาไม่แพงด้วยนะครับในการ service หลังการขายของเรานะครับ ลูกค้า คันนี้นะครับผมบอกไว้เลยนะครับว่าสวยกริบแน่นอนนะครับนี่คานหน้าเดิมๆทุกอย่างนะครับ ลูกค้าไม่มีชนไม่มีเบียดไม่มีกระแทกไม่เคยเปลี่ยนอะไรมาทั้งสิ้นนะครับ นี่แผ่นพอกแผ่นเพจอย่างนี้นะครับผมยังอยู่ครบทุกอย่างนะครับ แล้วก็นี่ดูแผ่นกันความร้อนนะครับ ลูกค้าสภาพ ผมบอกเลยว่ารถใช้งานไม่เยอะนะครับคันนี้ เดิมๆฝากระโปรงหน้าเดิมๆนะครับนี่ลองกระเล็บจิกดูได้เลยนะครับ ลูกค้า เดิมทุกอย่างเดิมทุกจุดแน่นอนนะครับ ลูกค้าเครื่องเดิมๆไม่เคยผ่านการ remap ท่อไอเสียเดิมๆทุกอย่างนะครับ ลูกค้าคันนี้นี่ใครอยากได้นะครับ ผมใครอยากได้รถเดิมๆไว้ใช้งานนะครับ ผมคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ลูกค้า ราคา 479,000 บาท รถปี 2017 นะครับเป็นตัว E Plus Prerunner 4 ประตูยกสูงนะครับ ลูกค้าคันนี้ราคา 479,000 บาท ผ่อนเพียงแค่ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองครับลูกค้า แล้วก็ที่สำคัญนะครับนี่คันนี้ฟรีดาวน์แน่นอน 100% นะครับลูกค้าใครอยากได้รถแบบนี้นะครับก็โทรเข้ามาหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ 0984696699 นะครับสมยงคาร์เซ็นเตอร์สาขาโนนหนองทองนะครับโทรเข้ามาหาเซลตุ้ยได้เลยนะครับเดี๋ยวเซลตุ้ยจัดการให้นะครับผมถ้าอยากออกรถนะครับออกที่นี่ได้เลยนะครับลูกค้าบอกไว้เลยว่าเอกสารไม่ยุ่งยากแน่นอนนะครับบัตรประชาชนใบเดียวออกได้ทั่วไทยครับผมยังไงก็ฝากเจ้า Toyota Revo คันนี้ไว้ด้วยครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ